ไม่เนี่ยมาแอดมินมากันหมด
แต่ไม่ทำมาแต่ไม่ทำ
อ้าวแอดมินมากันหมดแต่ทำไมไม่ warp รถให้ออกมาวะ
มันไม่ roleplay
มันไม่ roleplay
มันไม่ roleplay ใช่เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีอ่ะ ถึงเดี๋ยวเขาจะว่าแบบเฮียตีแอดมินแม่งขี้โกงว่ะแม่งอะไรไม่ใช่ไหม
โอเค
เลยต้องลำบากเงี้ยดูดิ มีแอดมินเหมือนไม่มี
เข้าใจ feel ว่ะ
ดูดิแอดมินนั่งนิ่งเลยเนี่ย
ช่วยผู้เล่น
แตกแล้ว
ยิงด้วยปืนไม่ได้กูก็ชนเอาแต่ว่าโอ้ย
อ๋อ กูจะถึงบ้านเลย
จะโผล่มาบอกว่ารุ่นพี่ให้มาทำข้อตกลงว่าแลกของแต่ง M82 บาเลตอะ กระดาบคาตานะ
โอ้
โห ของแต่งกับดาบคาตานะ
แลกคอมพาวกระดาบคาตานะเปล่า เอาไหม
โอ้ไก่เนี่ย
นี่คือแบบแทบจะเหมือนคนอดข้าวอดกินมาม่าซื้อเกมอะ ประมาณนั้นเลยนะ โหบอกเลยนะหายากมากเลยนะของแต่งคอมพาวครบด้วยนะ พร้อมลูกคาร์บอนเลย3ชุด2 24 36ดอก เอาไหม
ไม่ดาบหนึ่งเล่มอ่ะ จะได้กี่เล่ม
ไม่ให้เดี๋ยวไปเจอแล้วดอกไปยิงก็ได้ <laughs> ยิงคู่
โอ้ย
เรามาเจอกันก่อนดีกว่าจะได้คุยรู้เรื่อง เอาดาบมาด้วย
ใช่ยิงพวกกูเหรอกูรู้สึกตัวที่เป่งเลยอ่ะ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้แหมเราควรกันเอง
ก่อนถึงสะพานอ่ะ
เหมือนกูจะไม่ถึงบ้านเลย
เก็บไหมว่า
โอ้ย
น่าจะกระเป๋าพร้อมกับศพอ่ะ
เจ๊ใครก็ได้ ใครก็ได้เอาฮอมารับกูที หิ้วไปนั่งรถเลย
ไงจะไปดิวกันยังไงไม่ใช่กูไปดิวแล้วมึงมาดักยิงกูนี่คือแบบเลิกคุย ในกล่องที่พี่ได้มาจากอีเวนต์นะ7 เล่ม
โอ้
บ้านอยู่ตรงไหนอะ
ได้ กูไม่ไว้ใจพวกมึง
โอ้โห
จะไปคุยกันใน safe zone ป่ะล่ะ
ไป safe zone ก็ได้
safe zone ของ A2 อ่ะ
A3 โอ้โห พอๆกับกูไปฟาร์ม Z2 วันนั้น
ไง
ไม่มีที่ใกล้กว่านั้นแล้วเหรอ
จะเอาระหว่างคืออันนี้ก่อนอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ในใจเสมอ
ไปแล้วกูไม่ทำ
ได้แล้ว
ไม่รู้จะพูดไงแม่งไกลชิบหาย
ไม่คือตัวอยู่ไหนได้แบบเอาครึ่งทางกัน
ตัวอยู่ไหนแต่ใจอยู่ที่เธอ อ่ะเก่งโอป้าไปเลย
เดี๋ยวสามแยกขาวข้างล่างมีสองใช่ไหม
แบงค์ไปเอา
ใช่
ไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อะไรเจ๊พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลย เสียงเบา
ไม่ได้ยินเหรอ
เออได้ยินแล้วเนี่ย
เป็นระดับไหนวะ
เยี่ยมเลยสุดยอดเลย
ใครลงได้บ้างใครลงได้บ้าง ใครลงได้บ้าง
อะไรกัน
ลงไม่ได้วะ
ขบวนคาราวานโดนโจมตี
ลงได้ไหม
พี่แบม
ตัวไหน
พี่แบมอยู่ไหม พี่แบมมาช่วยหน่อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อยู่ตรง B1 อยู่ตรง B1
กลางแมปกลางแมปกลางป่า
เกิดอะไรขึ้น B1 เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว stream ให้ดู
สวยอ่ะบอกให้คำเดียวอ่ะ
ผมว่าพี่ต้องมาแล้วแหละผมว่าพี่ต้องมาแล้วแหละ
ตายยกคันได้เลย
มาช่วยสิครับ
รอตรงนี้นิ่ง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 ให้พี่แบมมาให้พี่แบมมาแล้วรอบนี้
แค่แมปมาแค่แมปมาแค่แมปมาแล้วส่งไปพี่
เออออกมาตัดต้นไม้ดีกว่าว่าง่ายกว่าเยอะเลย
ลองให้เขาออกเกมเข้าใหม่เพราะจำได้ว่าเราเคยติดอย่างนั้นแล้วพอออกเกมเข้าใหม่ก็หลุดออกมาจากรถเลย
ก็ให้มันลงกลางรถไปเลย airdrop อ่ะ
ลงเลยลงระเบิดเลย
ไม่ต้องได้ของอะไรทั้งนั้นอ่ะ
คุ้มเปล่า โคตรคุ้มอ่ะ
ไปแล้ว airdrop เกินตรงนั้นรับประกันระเบิด
ไม่เนี่ยว่าแอดมินมากันหมด
อ้าวแอดมินมากันหมดแล้วทำไมไม่ warp รถให้ออกมาวะ
มันไม่ roleplay
มันไม่ roleplay
เออมันไม่ roleplay
เป็นผู้เล่นไปแล้วตอนนี้
ใช่เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีอ่ะ ถึงเดี๋ยวเขาจะว่าแบบเฮียตีแอดมินแม่งขี้โกงว่ะแม่งอะไรมึงเออใช่ไหมเออ
โอเคโอเค ก็เอาง่ายฟุกเขาบอกว่า
เลยต้องลำบากเงี้ยดูดิ มีแอดมินเหมือนไม่มี
ใจฟิวอะ
ดูดิแอดมินนั่งนิ่งเลยเนี่ย
นะ
นี่ไง โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นดาบเลยขึ้นดาบวางไว้ ผมว่าน่าจะไปไม่ถึงหรอกค่ะ เนี่ย
นี่ไงนี่ไงดึกดอกแล้ว
อุ้ย
แน่นแน่นเน้นเน้น โลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม
แล้วก็
นะวันนี้เป็นภารกิจ แลกของนะฮะ ระหว่างแก๊งนะครับผม แต่มาแลกเรามานัดแลกกันที่ safe zone นะครับ นะดูกันมาตั้งนานแล้วโอเค ไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าว่าจะฮาหรือเปล่านะ
เนี่ย ธงใครเอ้ย
เห็นแล้ว ใจเย็นใจเย็นมึงยิงจังหวะ
สวัสดีครับ
ทองอัดเลย
เย็ดแค่ถือเลยถือเลยถือเลยถืออยู่กูไม่ปลอดภัย มาคนเดียวเหรอครับ มาคนเดียวเหรอครับ
Barrett ใครให้แต่งอย่างเงี้ยเนี่ย Barrett ต้องแต่งอย่างนี้กัน
ไม่เก็บเสียงกันนะพี่
ใช่เขาไม่เก็บเสียง
ลั่นนะบอกคำเดียว
ฟังเสียงอะไรไหมนั่นหน่อย
หูดับอะบอกเลยคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
เรียก
คนยิงกับหูดับ
สวัสดีครับ
คนไม่ยิงไม่เท่าไหร่
ดับ
ไปละ
ครับ
พี่เคยยิง Barrett แล้วแบบ
ยินดีที่รู้จักนะครับผม ไอพี่เฮีย เอา
เข้ารถไม่ได้
ฮัลโหลพี่เข้า safe zone ได้ด้วยเหรอ
ผีตีได้พี่ผีตีได้
ตีได้ตีได้
ไป
คือไม่ใช่อะไรคุยกันอยู่หันควับมาไอ้เหี้ยซอมบี้
ไม่มาก็ให้มันแปลกเลยยิงลั่นขนาด
เฮ้ยผม
เอาล่ะการ test ของวันนี้ถือว่าสำเร็จนะ
สำเร็จเรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
แก๊งเราเป็นพันธมิตรกันแล้วนะ
เก่งขยับรถหน่อยพี่
โอเค
เดี๋ยวให้พี่เก่งขยับรถ
บอกมาว่ามา
ไหนใครว่ายน้ำ <laughs> มันมีน้ำด้วยเหรอฮัลโหลแถวเนี้ย
ท้องฟ้าสีชมพูสวยจัดเลย
พี่แคปให้ดูเลยพี่แคปให้ดูเลยใครว่ายน้ำอยู่วะ
ไอ้เหี้ย safe zone หาย
เอ๊ะอะไร
เหี้ย safe zone หายขึ้นดิ
ไหน
<laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมหันมาเห็นนี่ของใครอะเนี่ย
สนใจลอง compound หน่อยไหม
อ๋อจุดแรกของ
ไม่ลองกับ ใจเย็น
เกิดบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย
ไปดีกว่าพวกเราไปมานะแยกกัน
มันไม่ใช่ท่าว่ายน้ำพี่มันเป็นท่ากระโดดสูง
เดี๋ยวพี่เก่งเอารถไปจอดไว้ข้างกับที่ trader ของอะไรเดี๋ยวเซิร์ฟรีแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหลังเซิร์ฟรีกัน
เห็นมันบักข้าวไว้น้ำไปเลยแยกละ
ไปเถอะ สำเร็จลุล่วงสักทีนะภารกิจแลกของ พูดถึงก็ยังมีคนที่ไว้ใจได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เนาะ
เห็นรอบธงไหม
แต่ว่า
ไม่รู้
มาดีก็ดีมาดีมาดีกลับอ่ะเอางี้ว่ะ
อ๋อโอเคนั้นเราดีๆกันไว้ดีกว่าเนาะ นะพี่นะ
ฮะธนูเปิด ใครแอบยิงธนูเล่นมาปักล้อหลังพี่เนี่ย
มันเป็นไรอะ รถเป็นไรอะ ฮะ เราดีๆกันไว้
รถเสียตาม
คือโชว์ยิงธนูกูไม่ว่าแต่อย่ายิงปักล้อหลังกู
แหม เจอกันทั้งที
กูไม่ได้เอาที่ซ่อมรถ ใจเย็น
เข้าใจความรู้สึกหรือยังเมื่อกี้
โอ้โหมึงคิดว่าพวกกูไม่เคยเฉียดตายกันเหรอเราเปิดรถไป2 คันแล้วว่ะเฮีย
เอาหน้าเหมือนแบบพันธมิตรกันกันมีเล่นกันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้โหแต่อย่าเผื่อเข้าตัวนะไม่โกรธกันนะ